เราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ย <laughs> ไปกันเพื่อน วัด นี่มันเมืองอะไรอะอย่าบอกว่าเราอยู่ที่จีนหรือเยาวราช วัด ว้าว Delivery อาชีพส่งของอะเฮ้ยไอ้ทำไมกล่องนี้ไปที่คุ้นๆนะสวัสดีครับนาย รับของด้วยครับ จะได้กลับบ้านต่อ โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้วครับสวัสดี ไม่นะ ไม่ใช่สายตา โอ้ มันคือตู้เซฟของธนาคาร โอ้ my god เพื่อน อ๋อ อ๋อ นี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ยขี้เกียจจังเลยเพื่อนเพิ่งตื่น ลองไปแปรงฟันอาบน้ำกันดีกว่า โอ้บ้านเราทำไมสวยจังเลย โอ้โห เฮ้ย นี่มันหมอกลงเหรอเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะดูแปลกตาดีเหมือนกัน แปรงไฟฟ้าด้วย เฮ้ย แต่งหล่อสักหน่อย รู้สึกว่าหนวดนี่มันเยอะไปนะ เดี๋ยวโกนหนวดเลยดีกว่า โอ้ทำไมโกนหนวดปุ๊บดูไม่ได้เลยกลายเป็นเด็กซะงั้น ไม่น่าโกนเลย ไม่เป็นไรโกนไปแล้วอะเอาคืนไม่ได้แล้วไหนดูที่มีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ยอ๋อตู้เย็นว้าวว้าว พิซซ่าก็ดี อร่อยอ่ะเพื่อน เอ๊ะทำไมหมอกมันเยอะจังเลย ทำมันเข้ามาในบ้านเราด้วยทุกคนช่างหัวมัน เดี๋ยวเราขึ้นไปอาบน้ำกันดีกว่า เฮ้ยว้าวโอ้โหดูเมืองสิน่าอยู่จังเลยอ่ะทุกคนเรานี่โชคดีจังเลย ได้บ้านสวยด้วย โดดเลยจ้า ชิว สบายจริงๆโอ้ ก็ รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกกับเพื่อน ทำไมมันแปลกๆจังอะมันเหมือนเป็นควันอะไหนลองไปดูสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ไฟไหมเฮ้ย ทุกคนอะไรกันเนี่ยไฟไหม้ทุกที่เลยโอ้ my god นี่ก็ไฟไหม้นั่นก็ไฟไหม้โอ้ my god ไฟมันขึ้นมาแล้วอะไรกันไฟมันมาจากไหน อย่าบอกนะโอ้ไม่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 บ้านผมไฟไหม้บ้านไฟไหม้ไม่นะไม่นะใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยทีโอ้ my god โอ้ยตังเราก็ไม่มีเสื้อผ้าเราก็ไม่หมดโอ้ยเข้าไปไม่ได้อีกไม่นะไม่นะโอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวไฟมันไหม้โอ้สวยแล้วบ้านฉันโอ้ <laughs> จากนี้ก็ไฟโอ้ my god ออกไปยังไงออกไปยังไงดีเพื่อนๆไม่นะไม่นะไม่นะ สวยแล้วออกไปไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ โอ้เอาตรงนี้ก็ได้โอ้ยโอ้ โอ้ยสวยแล้วทุกคนไฟไหม้หมดเลยโอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีบ้านผมไฟไหม้ โอ้ไฟไหม้ทุกที่เลยคุณตำรวจคุณตำรวจมีใครอยู่ไหมโอ้ my god สถานีตำรวจยังไม่รอดเลยรีบโทรหาหน่วยดับเพลิงก่อนนะโอ้เดี๋ยวเลยสิโอ้อะไรกันเนี่ยเบอร์อยู่ไหนวะเนี่ยไม่โอเค เอาอะไรกันโทรไม่ติดโถ่เอ้ยใครก็ได้ช่วยทีเพื่อนเพื่อนเอ้ยเดี๋ยว หมานี่น้องหมาเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับหมาของใครไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นช่วยบอกหน่อยโอ้โรงพยาบาลโรงพยาบาลโอ้ไฟไหม้ไม่เหลือเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงสถานีดับเพลิง รถดับเพลิงไม่มีมา ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบขณะนี้เกิดแก๊สพิษรั่วทุกคนให้รีบหนีไปก่อนที่บ้านท่านจะไฟไหม้ให้ทุกคนย้ายออกจากเมืองเดี๋ยวนี้ให้ทุกคนย้ายออกจากเมืองเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ยไฟไหม้ไม่พอยังมีแก๊สพิษอีกโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองเราไปกันดีกว่ารีบไปรีบไปเขาบอกให้รีบออกจากที่นี่คนทุกคนหายไปหมดเลยอะแต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ เรามาอยู่แค่วันเดียวเองอะดูสิ ไม่มีใครอยู่เลยแล้วป้ายเราก็หายโถ่เราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เราไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ย <laughs> ไปกันเพื่อน วัด นี่มันเมืองอะไรอะ อย่าบอกนะเราอยู่ที่จีนหรือเยาวราช วัด โอ้อ่านอะไรไม่ออกเลย <laughs> เราต้องไปเรียนภาษาไหมเนี่ยอ๋อคุณตำรวจเขาจะช่วยเราได้ไหมเนี่ยบัดดีคุณตำรวจโอ้ไม่นะเขาพูดภาษาอะไรอะ นายบอกว่าจะช่วยไงคุณตำรวจ <laughs> ผมไม่มีตังค์ นายจะช่วยเราเหรอ โอ้ดีจังเลย ดีจังเลยเพื่อนเพื่อนจะให้ตังค์เราเพื่อนเขาช่วยเราอะ หรือว่าเขาพาเราไปฆ่าทิ้งหรือเปล่านี่เขาเป็นคนจีนด้วยประเด็นนะ <laughs> บ้านเพื่อนอยู่ไหนครับเอ้า มาแล้วเขาจะมาฆ่าเราไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเราจะวิ่งหนี ไม่เอาเราไม่อยู่เอ้า เขาเป็นคนรวยนี่เพื่อนเพื่อนจะมาช่วยเราใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้ได้ โอ้บ้านเพื่อนทำไมรวยจังเลยอ่ะเราเป็นคนจน ก่อนหน้านี้เราก็รวยเหมือนกันแหละเราก็เคยงัดบ้านแบบนี้ด้วยแหละ <laughs> ฉันต้องการงานโอเค นายจะให้เราอยู่ที่นี่เหรอ thank you เอ้า ทำไมเขาไล่ฉันออกจากบ้านนะฉันโดนทิ้งอีกแล้ว <laughs> ดูสิเพื่อนสุดท้ายไม่มีใครช่วยเราเลยเราติดอยู่ที่เมืองจีนคุยอะไรก็ไม่ได้ฝนก็ตกอีกตำรวจก็คุยกันไม่รู้เรื่องเลยเราไปหางานทำก็ได้ใครก็ได้มีงานให้ผมทำไหมครับตรงนี้มีงานให้ทำไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ บุรุษไปรษณีย์เหรอ เฮ้ยให้เพื่อนมาวันแรกก็ได้งานแล้วอะว้าว Delivery อาชีพส่งของอะเฮ้ยไอ้ทำไมกล่องนี้ไปที่คุ้นๆนะสวัสดีครับนายอ๋อนายจะให้ไปส่งที่ BTS ใช่ไหมครับได้เลยครับผมเฮ้ยนายทำไมใจดีจังเลยอะดูสิเขาให้ตังเราด้วยอะโอ้ยนี่รถอยู่นี่จ้า <laughs> รถด่วนจีไปรษณีย์จ๋าไปเลยจ้า นี่โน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 บ้านหลังไหนนะบ้านหลังไหน BTS BTS เฮ้ยมันน่าจะเป็นหลังนี้แหละเพื่อนของมาส่งครับของมาส่ง เพื่อน รับของไปครับของมาส่งครับผม ฝากให้ BTS ด้วยนะครับขอบคุณครับไปเลยจ้าฮิ งานแรกเรียบร้อย นี่โนนี่โดนี่โดเอ้าเจ้านายครับ เจ้านายมานั่งเต้นอะไรเนี่ยบนโต๊ะเนี่ย <laughs> โอ้เจ้านายนี่น่าโหดจังเลยอ่ะ22โอเคได้เลยครับเลข22นี่โดดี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 โด เฮ้ย BTS เป็นไงบ้าง22ไอ้นี่มัน12นี่โอ้โหอยู่ไหนเขาไม่รู้บ้านหลังนั้นโอ้โห Delivery ของนี่ก็ยากอยู่นะน้องไข่มุกเหรอ เย้เฮ้ยคนไทยด้วยเพื่อน นี่ไงน้องไข่มุกสวัสดีครับสวัสดีครับของมาส่งครับมารับของหน่อยครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ได้มางัดบ้าน <laughs> ให้เพื่อนมาพอดีเลยรับหน่อยครับรับหน่อยรับของด้วยครับจะได้กลับบ้านต่อโอเคขอบคุณครับไปแล้วครับ เย้ เฮ้ยสำเร็จแล้วทุกคน งานสำเร็จจ้างานสำเร็จ ไหนอะไปรษณีย์เราพออยู่ฝั่งโน้นโอ้ยงานดีจังเลยอะเพื่อน มาแล้วครับมาแล้วครับเจ้านาย โอ้ว่าแล้วทำไมเจ้านายขึ้นมาบนโต๊ะเนี่ยเจ้านายเตี้ยนี่เอง <laughs> เจ้านายได้ยินไหมเนี่ยจะพาผมไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะพาเราไปไหนอะเจ้านายไปไหนนั่นอะเราต้องมาจอดตรงนี้ใช่ไหม อ๋ออยู่ข้างบนได้ครับได้ครับเจ้านาย โอ้โหโหเฮ้ยนี่ไงนี่ไงของมาส่งครับผมเฮ้ยทำไมเจ้านายรู้อะบ้านแฟนนายเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ วางไว้หน้าบ้านไหมคนนี้มาซื้อมอไซค์แล้วเราก็มาส่งของเอ้าเจ้านายนี่เจ้านายจะมางัดบ้านเขาเหรอเฮ้ยอะไรกันมาเนี่ยเจ้านายทำไมทำอย่างนี้ เอ้าขายบ้านเฉยเห็นไหมเจ้านายเจ้านายทำไงดีเนี่ยวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไปดีกว่า <laughs> อะไรกันเนี่ยอันนี้มารถชั้นเพื่อนเดี๋ยวสิใจเย็นดิเพื่อนโถ่เอ้ยดูเจ้านายสิหน้าโหดจังเลยอาชีพดีจังเลยเจ้านายขอบคุณครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำกระเด็นเต็มตลิ่ง
บ้านหลังที่11อยู่ไหนจ้าบ้านหลังที่11อ้าวอีกแล้วเหรอโอ้บ้านหลังที่11นี่ส่งของเยอะนะเนี่ยคนดังก็อย่างนี้เลยสินะของมาส่งครับของมาส่งมารับของหน่อยครับก่อนที่ผมจะโดนตกงานเร็วๆสิเร็วๆสิ รับของด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับของมาส่งเพื่อนโอเคไปแล้วนะโอ้โหเจ้านายอะไรกันเนี่ยเจ้านายเป็นแรมโบ้เหรอ โอ้ my god เจ้านายครับผมจะไปส่งที่ไหนต่อครับ ฮะ นายขี้แตกอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวฉันขี้แตกแล้วฉันโดนไล่คืออะไรวะไม่นะเจ้านายนายทำอย่างนี้กับผมทำไมอ่ะจะไม่ให้ผมขี้หรือไงโอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ ไม่นะฉันต้องทำงานนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้เซ็งเป็ดเลย โอเคไปแล้วฆ่าเจ้านายทิ้งซะ เฮ้ยเพื่อนนี่มันอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดินมาปุ๊บเจอปั๊บ โอ้ my god ที่นี่คือที่ไหนเรามาลองสำรวจกันดีกว่า เฮ้ยนี่มันทางลับนี่หว่า ไหนอะ โอ้ยขึ้นไปได้ด้วย โอ้โหนายเดลิเวอรี่ของสวัสด ไม่นะไม่เชื่อสายตาโอ้มันคือตู้เซฟของธนาคารโอ้ my god เพื่อน ทุกคนเราไม่ได้ทำนะเราไม่อยากทำโอ้โหมีเงินด้วยไม่เอาดีกว่าใครระเบิดไปเนี่ย ไปเจ้านายเจ้านายคนเลวโอ้ยมันรู้ได้ไงวะเนี่ยทำไมมันรู้ตรงเนี้ยเจ้านายคนเลวรีบไปดีกว่าทุกคนรีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวเราโดนจับ ไม่เอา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 ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้โห ดีนะ โอ้ออกไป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 อย่าให้มันจับได้อย่าให้มันจับได้ อย่าให้มันเห็น โอเคโอ้มันตามมาอีกโอ้มาทำไมวะเนี่ยเอ้ยเจ้านายไปไกลๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะเพื่อนหนีออกมาได้ ไม่นั้นเราโดนจับแน่ยังไงเราก็ยังโชคดีนะเพื่อนเราก็ยังมีเงินใช้อยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวเราไปหางานใหม่ก็ได้ ดีใจจังเลย <laughs> แรงกว่านี้หน่อย แรงกว่านี้หน่อยที่เอาแรงๆ เอ้ยโอ้โหโอ้โหตีลังกาได้ด้วย เอ้ยดีใจเพื่อนดีใจดีใจเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเจ้านายคนเก่านี่เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีอย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลย โอเคเข้าโบสถ์สักที สงบสติอารมณ์แล้วก็ไปหางานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ <laughs>